นี่คือคุณแบงค์ที่มีบ้านอยู่ในเมือง ลาดปลาเค้าเจ็ดสิบสองนะฮะเนื้อที่ร้อยสี่อาตีร้อยห้าสิบตารางวา
เจ็ดสิบสองครับพี่ ครับพี่ ตรงนี้เขตลาดพร้าวนะครับพี่คือเป็นเขตติดต่อระหว่างบางเขนกับลาดพร้าว
เขต เขตลาดพร้าวเขาใช้พื้นที่ในบ้านเขาเนี่ยได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดสมควรแบบเอาเป็นเยี่ยงอย่างอย่างยิ่งเลย
ไผ่
นะโดยเฉพาะใครที่มีที่ในกรุงเทพทิ้งไว้รกร้างว่างเปล่าเสียภาษีปีหนึ่งแพงๆ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ กั้นดิน
อืมกันดินพังนะ
ไปเพราะรากก็จะเป็นอย่างเงี้ย
อืม
รากจะแทงขึ้นมาอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
จะกั้นกั้นดินหมดเลย
นะต้นลำพู
ใช่ครับเป็นลำพู
โอ้สวย เหลือเชื่อนะมีที่งี้อยู่ในเมือง
ใช่ใช่ครับพี่
ว้าว
นี่มะพร้าวน้ำหอมสดๆเลยนะครับจากสวนลาดปลาเค้าวันนี้จะ
จากต้นเลย
จากต้นเลยวันนี้เดี๋ยวจะปอกปอกเองแล้วให้พี่ฮาร์ดชิมนี่นะฮะ เดี๋ยวปอกเดี๋ยวปอกให้ให้
เพื่อนๆครับที่เห็นนี่คือน้องแบงค์นะฮะ เขามีบ้านอยู่อ่าลาดปลาเค้าซอยเท่าไหร่นะเนี่ย
อ่าลาดปลาเค้าซอยเจ็ดสิบสองครับ
ลาดปลาเค้าเจ็ดสิบสองแต่มันทะลุออกรามอินทราแปดได้
ใช่ใช่ อยู่แถวแถวหน้าวัดไตรครับ
อ่า แถวเนี้ยผมถ้าไม่มาไม่รู้เลยนะว่ามันเป็น มันเป็นธรรมชาติ มีสระน้ำเดี๋ยววันไหนถ้าผมว่างนะถ้าผมมีเวลาผมจะเอาโดรนมาบินถ่ายตรงนี้โอ้มันสวยมากเลยนะฮะแล้วเนี่ยน้องแบงค์เขากำลังปอกมะพร้าวให้พี่ฮัทกินอยู่
มะพร้าวน้ำหอมนะครับ
โอ้โห อือหือ
นี่เลย มะพร้าวน้ำหอมสดๆจากต้นจากสวน
จากต้นเลยเนี่ยสมัยเด็กๆเนี่ยพี่ฮัทกินอย่างเงี้ยที่บ้านเพราะมันมีมะพร้าวตอนหลังด้วงมันกินมะพร้าวตายหมด
นี่
โอ้โห
นี่พี่ฮาร์ด ไม่ต้องใช้หลอดครับต้องยกเลย
ว้าวหวาน
ครับขออนุญาตหลอด
แล้วเนื้อมันกำลังกินเลย
นี่
นึกถึงตอนเป็นเด็ก
ครับ
เนี่ย คือสมัยเด็กๆเนี่ยที่บ้านพี่ฮาร์ดเนี่ยมีต้นมะพร้าวอยู่หลายต้นแล้วแต่ละต้นเนี่ยก็
ครับพี่
อร่อย
ครับ
ตอนหลังด้วง มันมาเจาะหัวกินตายเกลี้ยง
อ๋อ อันนี้เนี่ยของเราเนี่ยก็ก็จะปลูกแบบไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับป้องกันด้วงตอนนี้ที่ผมใช้
แล้ว อืม
ผมใช้ลูกเหม็น
อืม
ลูกเหม็นเนี่ย
มอสบอลเนี่ยนะลูกสีขาวๆนะ
ครับ ใช่ครับ
โอ้
เอามาใส่ในตรงกาบใบ ตรงยอด
อืม
ก็จะช่วยได้ได้กินครับถ้าเกิดไม่ไม่ใส่นะด้วงก็กินหมด
ใช่ โอ้โห แบงค์ทำอะไรครับ น้องแบงค์อาชีพทำอะไร
ครับพี่ ครับจริงๆตา ผมเองเนี่ยทำทำธุรกิจเกี่ยวกับแม่บ้านทำความสะอาด
อืม
นะครับมีมีรปภแล้วก็คนสวน นะครับรับ
อืม
รับดูแลแล้วก็ปรับพื้นที่สำหรับปลูกต้นไม้ด้วย รวมรวมถึงเป็น
โอ้งั้นน้อง น้องแบงค์นี่แหละ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์อยู่คณะศึกษาศาสตร์ที่มปทุมธานี
น้องแบงค์เนี่ยเป็นคนที่พี่ฮัทต้องการใช้งานตอนนี้เลย
<laughs>
พี่ฮัทมีที่อยู่ในซอยประเสริฐมนูกิจห้า
ครับครับ ครับ
เสียภาษีอยู่ปีละไม่ต่ำกว่าสองแสน
ครับ
เป็นที่ดินประมาณสัก เจ็ดร้อยตารางวา นะห้าสิบเมตรคูณหกสิบเมตร ตอนแรกนึกว่าห้าร้อยไปไปมามันเจ็ดร้อย
ครับ อืม ครับ
อ่าแล้วก็เป็นที่ว่างเปล่าไม่ได้ใช้ประโยชน์ แต่ก่อนเนี่ยเคยมีคนเข้ามาเช่าทำแคมป์คนงาน
ครับพี่
แล้วตอนนี้เขาย้ายออกไป
อ่า
ใจเนอะ
เดี๋ยวช่วยพี่ฮาร์ดดีกว่าช่วยแนะนำกันแล้วก็
โอ้ขอบคุณขอบคุณแบงค์ขอบคุณเออแนะนำใช่แนะนำ
อะไรอะไรที่ที่ผมไม่รู้มีผู้รู้กว่าก็จะแนะนำให้นะครับเพราะว่าผม
อืม อืมอืม
ผมเองอยู่ในกลุ่มของเกษตรอินทรีย์ครับเพราะว่าผมเราเราจบเกษตรอินทรีย์ที่ธรรมศาสตร์
อ่า ครับครับครับ
ก็จะมีกลุ่มเพื่อนๆที่ที่ทำเกษตรอินทรีย์อยู่
โอ้
นะครับก็สามารถที่จะช่วยแนะนำอะไรของพี่ฮาร์ดได้เลยในเรื่องของงานเกษตร
แหมมาเจอถูกคน ขอบคุณมากแบงค์ thank you ครับ thank you นี่คือบริเวณหลังบ้านของน้องแบงค์นะฮะ แล้วน้องแบงค์เขาบอกว่าพี่ฮาร์ดก่อนกลับแวะมาดูนี่ น้องแบงค์ก็เลยพามาให้ดู
นี่นอกจากมะพร้าวน้ำหอมนี่
นะนอกจากมะพร้าวน้ำหอมแล้วเนี่ยน้องแบงค์ก็ยังมีไอ้ตรงเนี้ย นะฮะ ผมก็ถามมันคืออะไร เขาบอกว่านี่คือบ่อเลี้ยงกบ
ครับ
ที่เห็นอยู่นี่คือกบนะฮะ
นี่ครับกบ อืม
ว้าว
<laughs> เลี้ยงไว้เป็นอาหารด้วยแล้วก็แบ่งขายให้กับอ่า บริเวณใกล้เคียงครับ
อืม โอ้ข้างในอีก
ใช่ครับมีสองบ่อเชื่อมติดกัน
โอ้โห
ยังไม่ได้ถ่ายน้ำ
ยากไหมให้เลี้ยงกบเนี่ย
ก็ไม่ยากครับ แต่ว่าเราก็ต้องขยำดูเรื่องของความสะอาดของน้ำหน่อย
อืม อืม นี่ต้องทำไอ้แพให้มันขึ้นมาเกาะด้วยเหรอเนี่ย ไอ้ที่ลอยๆเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
เป็นโฟม
เป็นโฟมอ๋อเนี่ยมันมันขึ้นมาโดดขึ้นมาเกาะนี่ไง <laughs> กบ
ไผ่กิมซุงก็อยู่ฝั่งนู้น
มีปลูกไผ่
ครับ
มะนาวกล้วย
ใช่ มะม่วง
มะม่วง
ครับ
เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยที่เป็นเขียวๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็มะพร้าวนะ
ข้าวครับพวกผักสวนครัวพริก
เป็ด เป็ดก็เลี้ยง
ใช่ครับไก่ไก่ด้วยใช่ครับ
ไก่เลี้ยงด้วยไหมไก่ด้วยโอ้โห
แล้วก็ผักสวนครัวที่เราใช้ประจำนะครับพวกพริก
ครับ
อ่ากะเพรา นะครับมะกรูดมะนาว
อืม
ตะไคร้พวกเนี้ยพวกนี้เราใช้ประจำ
โอ้โห ครับ
เรากินบ่อยนะครับ
อืมอืม
เราเราถ้าปลูกไว้ได้เนี่ยมันก็จะปลอดภัย
อืม
นะฮะไม่ต้องใช้สารพิษ
ครับ
เข้าร่างกายเยอะนะฮะ
หลังพุ่มไทรนี่คือเล้าอะไรฮะ
ไก่ชนครับพี่
ไก่ชน
อืมเป็นไก่ไก่นักสู้
โอ้
นี่ครับพี่
อืมอื
<laughs>
ม
เป็นไก่นักสู้ครับไก่นักสู้
อย่างนี้เราต้องเอาเขาออกมาข้างนอกบ้างไหม
ออกครับพี่ก็เหมือนเหมือนนักมวยเข้าค่ายจะมีการฟิตซ้อมในรูปแบบของของไก่การออกกำลังกายตั้งแต่เช้า
อ๋อ อืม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 
มีคอร์สออกกำลังกายมีอาหารบำรุงเหมือนนักมวยครับ
ครับครับ
แต่เราจะเน้นเน้นขายไม่ได้เน้นเอ่อเป็นเรื่องของออกชน
อ๋อ
ในในในสนามมากเท่าไหร่นะครับ
น้องแบงค์บรีดนี่มาเพื่อขายให้กับคนที่เขาชอบ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ตัวหนึ่งสักเท่าไหร่ฮะ
ก็เริ่มต้นก็ตั้งแต่ไก่ใหม่ๆก็ตั้งแต่สองพันขึ้นไปอะครับ
อื
สองพันขึ้นไปเพราะของเรานี่เอ่อเคยชนะ
ม
เงินล้านมา
เคยชนะเงินล้านมาด้วย
ใช่ครับใช่ครับมีมีชนะเงินล้านมา
โอ้โห
<laughs> อันนี้ก็เป็นขนุน
ขนุนขนุนต้นเตี้ย
ขนุนแล้วก็ จะมีสมุนไพรนี่ บอระเพ็ดอยู่ด้วย
บอระเพ็ดโอ้โห
ใช่มีบอระเพ็ดไปด้วย
บอระเพ็ด
นะครับหอมหอม มีละมุดมีเป็นไก่แล้วไก่ปล่อยเป็ด แต่พอดีช่วงนี้ ปลดไก่ไข่กับเป็ดออกไปหลายตัว
อืม
ครับพี่อาจจะมืดหน่อย
อ๋อไก่นี่กับไก่เมื่อกี้คนละคนละเนี่ยอ่าอ๋อไก่ชนเหมือนกันอ๋ออ๋ออ๋อ
ไก่ชนเหมือนกันครับพี่แต่ว่ายังเล็กอยู่ยังเล็กอยู่ <laughs> เป็ดก็ตัวทางนี้ครับพี่
โหนี่เป็ดนี่ ว้าว
เหลือสามตัวเพราะว่า เพิ่งปลดไป
พวกนี้เราก็เลี้ยงไว้ขายเหมือนกัน
ครับขายไข่ครับพี่แล้วก็เอาไว้กินในครัวเรือนเป็นหลักครับ
อืม ครับ
เน้นเน้นเป็นอาหารในครัวเรือนให้กับครอบครัวแล้ว
นี่เขาปลูกผักกาดกินเองด้วยนะครับ เป็นแบบแปลงผักยกพื้นอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห ก่อนหน้านี้เพิ่งอะไรนะเก็บผักบุ้งไว้ใช่ไหม
ใช่ครับผักบุ้งจีนเพิ่งจะเก็บไป
อ๋อ ก็แปลงก็กระบะนี่เลยอ๋อกระบะนี่เลยแล้วนี่กำลังปลูกผักกาด
ก็อันเนี้ยกระบะเนี้ยครับกระบะเนี้ยครับ ใช่ครับเอาใช้วัตถุ อ่าใช้อุปกรณ์อย่างง่ายๆครับเหล็กเชื่อมแล้วก็ใช้กระเบื้องเก่ารองด้านหลังด้านล่าง
ครับ เนื้อเนื้อที่บ้านของน้องแบงค์นี่กี่ตารางวาครับเนี่ยในที่เราเห็น
อ่าสำรั้วก็คือร้อยสี่สิบแปดจุดเก้าครับพี่
ร้อยสี่สิบแปด
จุดเก้าครับ
โอ้โห
อันนี้ก็เป็นมะนาวในกระถางนะครับพี่ฮะ อันเนี้ยมะนาวในกระถางเนี่ยข้อดีคือมันเป็นไม้ประดับกินได้
อ๋อ
คือวันไหนที่เรารู้สึกว่าตรงนี้เกะกะเราย้ายได้
แล้วก็ย้ายเอายกไปนะอ๋อ
เราย้ายได้เราไม่ต้องปลูกลงดินแล้วเราไม่ใช่ไม่มีลูกอันนะครับเราปลูกปลูกมะนาวไปข้างล่างเนี่ยอันนี้คือกระชายนะครับ อันนี้อันนี้กระชายนะพี่เราไม่ได้ปลูกแบบ
<laughs> สุดยอด
ไม่ใช่ใช้อะไรแบบไม่ได้รกไม่ได้หญ้ารกนะอันนี้คือกระชายนะแล้วแล้วลูกเนี่ยนี่พี่พี่ฮัทไม่ใช่ไม่มีลูกนะ
ไม่ใช่เออไม่ใช่ เออ โอ้โห
นี่ลูก ตายสินี่ฮะลูกนะนี่ลูกในกระถางไม่ใครว่าในกระถางจะได้ลูกเหรอเนี่ย นี่ลูกลูกทั้งนั้นนะนี่นี่ลูกทั้งนั้นนะฮะ เนี่ยเนี่ยลูกนั้นเนี่ยพี่
เฮ้ยแบงสุดยอดว่ะ
เนี่ยแล้วที่นี่ไม่มีไม่มีการใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้น
โอ้
เลี้ยงไก่ก็ได้ขี้ไก่เนี่ยครับ
เลี้ยงไก่ก็ได้ขี้ไก่
ใช่
เพื่อนๆครับนี่คือ อ่าคุณแบงค์ที่มีบ้านอยู่ในเมือง ลาดปลาเค้าเจ็ดสิบสองนะฮะเนื้อที่ร้อยสี่อาตีร้อยห้าสิบตารางวา
เจ็ดสิบสองครับพี่ ครับพี่ตรงนี้เขตลาดพร้าวนะครับพี่คือเป็นเขตติดต่อระหว่างบางเขนกับลาดพร้าว
เขต เขตลาดพร้าวเขาใช้พื้นที่ในบ้านเขาเนี่ยได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดมีทุกอย่าง
ครับ
นะฮะผักสวนครัวรั้วกินได้
ครับพี่
ปลาก็มีกบก็มี
ใช่ใช่
แล้วมีอะไรอีกอ่าเป็ด
ผักสวนครัว
ผักสวนครัว
ผลไม้ที่ที่ที่เราปลูกได้อย่างมะพร้าวมะม่วง
มะพร้าว สมควรแบบเอาเป็นเยี่ยงอย่างอย่างยิ่งเลย
ไผ่
นะโดยเฉพาะใครที่มีที่ในกรุงเทพทิ้งไว้รกร้างว่างเปล่าเสียภาษีปีหนึ่งแพงๆโอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณครับ มาทำเกษตรกัน
มาเนี่ย
มาปลูกต้นไม้กัน
เดี๋ยวผมจะต้องเที่ยวไล่เที่ยวคือผมจะต้องมาหาน้องแบงค์บ่อยๆ
<laughs> ยินดี
แล้วก็อ่าเลียนแบบเขานะฮะอันไหนที่เราทำได้แล้วมัน work ก็เอาไปทำ
อืม
เนี่ยอย่างมะนาวในกระถางข้างหลังผมเนี่ย
ใช่
โอ้โหเจ๋งมาก
เป็น เป็นไม้ประดับกินได้ฮะวันไหนเกะกะมุมนี้ก็ย้ายไปมุมอื่น
อ๋อ
ถ้าเราปลูกลงดินนี่เราเรา ต้องขุดทิ้งอย่างเดียวใช่ไหมหรือขุดย้ายมันก็ลำบากนี่ยกอย่างได้กระถางแค่นี้ครับได้กินแน่นอน
เออใช่ใช่ใช่ โอ้
<laughs> ผมเคยนับนะต้นเนี้ย
อืม
ตอนที่ดกดกลูกสูงสุดเนี่ยเก้าสิบสามลูก
โอ้โห มันต้องแดดเหน่งๆเลยไหมอ๋อต้องอยู่กลางแจ้งอ่าสบายมาก
ใช่ต้องแดดใช่ครับอยู่กลางแจ้ง นะครับใช่ใช่
ว่าจะกลับบ้านแล้วนะครับ เดินผ่านต้นมะนาวยักษ์ อยู่หน้าบ้านน้องแบงค์เอาเดี๋ยวชี้หน่อย
หน้าบ้านฮะหน้าบ้านหน้าบ้านเดี๋ยวนะฮะ
อยู่หน้าบ้านเลยต้นมะนาวยักษ์
ลูกอ่านี่เพิ่งออกใหม่แต่นี่เป็นเพิ่งออกใหม่ลูกยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับยังไม่เต็มที่นี่
นี่นี่ โอ้โหนี่ขนาดยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ดูดิฮะ
เห็นไหมฮะ ก็เต็มมือครับนะยังยังแก่ไม่เต็มที่ยังอ่อนอยู่นะฮะ
โอ้โห
เพิ่งหมดรุ่นไปแล้วก็ออกใหม่
มีน้อยอันนี้ติดกับต้นน้อยหนานะ
ใช่ครับใช่ครับติดน้อยหนา
มะนาวติดกับน้อยหนาโอ้โหได้ผมเห็นจากเนี่ยดกมากเลย
ใช่ครับ ดกดกครับจะลูกเยอะ
นี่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 
ลูกเป็นพวง
โอ้โหนี่นี่ลูกนี้ เฮ้ยมันใหญ่ลูกมันใหญ่จริงๆแล้วรสชาติเป็นไงฮะ
ลูกใหญ่ครับลูกใหญ่ แล้ว เปรี้ยวเหมือนกันครับน้ำเยอะ
อ่าน้ำเยอะโอ้สุดยอด
เดี๋ยวผมจะตอนเผื่อพี่ฮาร์ดด้วย
โอ้ขอบคุณมากมะนาวยักษ์มะนาวยักษ์
มะนาวยักษ์ครับมะนาวยักษ์
โอ้โหบ้านนี้สุดยอดจริงๆเนี่ยครับเล้าไก่นะ
ในเล้าไก่ก็เป็นต้นละมุดนะครับอันนั้น
อ๋อ โอ้โหแบงค์นี้เยี่ยมจริงเอาละครับ อำลาน้องแบงค์แล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับพี่อาร์ต
บ๊ายบายน้องแบงค์
ครับพี่อาร์ตโชคดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมแล้วพบกันใหม่ครับ
ขี่ล้อเดียวผ่านรถ ที่จอดทิ้งไว้ข้างทาง จนดูสิครับ รถคันนี้มันต้องถูกจอดทิ้งไว้ นานเท่าไหร่ มันถึงเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆ ครับผมถามกับคุณสุภาพสตรีท่านนี้บอกว่าอันเนี้ยน่าจะจอดมาเป็นปีแล้ว
ค่ะ
โอ้โหผมว่ามันน่าจะถูกขนย้ายไปนะ
มันมีหลายคันนะบางคันก็ออกไปบ้างแล้วก็มี
อ๋อแล้วครับที่จอดแบบนี้มีหลายคันเลย
ค่ะ
โอ้สุดยอด นี่รถยังแบบยังใช้ได้อยู่เลยนะเนี่ย
ค่ะ
โอ้โหเห็นแล้วเสียดายอ่ะ
ก็ไม่ไม่ไม่ได้ถามใครเหมือนกันว่าใครเป็นเจ้าของ
มียางบนนี้ด้วย เฮ้ยผมดูแล้วมันแบบ อ๋อเป็นปีแล้วนะฮะ
ค่ะ
ใช่แต่ดูไอ้พืชที่มันขึ้น
ค่ะ
รก
บางคันก็เป็นของการประปา
อ๋อบางคันก็เป็นของการประปามาจอดทิ้งไว้อย่างเงี้ยเหรอฮะ
ไปจอดตรงมุมนู้นนะคะ
อ๋อ โหดูสิฮะ เอาละครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอก location ไปนะมันอยู่ตรงไหนเผื่อทางการอ่านี่มีทะเบียนด้วย เผื่อทางสีเขียวนี่มัน
ก็ไปถามใครใครก็ไม่รู้
สีเขียวนี่มันเป็น มันหมายหมายความว่าไงฮะ เนี่ยทอผู้เฒ่าคอควายสามสามหกสองกรุงเทพมหานคร มันจอดตรงนี้มาเป็นปีแล้วแต่ไม่มีใครสนใจ เจ้าหน้าที่เขตก็ไม่มาดูแลแล้วมันจอดแบบเนี้ย
ค่ะ แล้วตรงโน้นก็มีอีกมุมโน้น
จอดแบบจิ๊กโก๋ด้วยนะเนี่ยดูสิ
ค่ะ
จอดแบบเข้ามาค่อนถนนเลยอะ
ค่ะ
<laughs> สุดยอด
แล้วเจ้าของที่เขาก็ไม่ค่อยมา
อันนี้ซอยอะไรครับ
ซอยลาดปลาเค้าเจ็ดสิบสองแยกสอง
ลาดปลาเค้าเจ็ดสิบสองแยกสองเดี๋ยวผมแชร์ location ไป